สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการกีฬานำมาบอกมากล่าวกันเช่นเคยนะครับมาท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลครับนำมาบอกมากล่าวกันเหมือนเดิมนะโอ้โหผลงานของนักตบสาวไทยของเราตอนนี้กำลังฮอตเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทางฝั่งของยุโรปท่านผู้ชม อี พี นี้มาดูน้องเล็กกันบ้างครับอย่างกาฟิลและไอมี่วันนี้ลงทำการแข่งขันด้วยนะครับผมมีช็อตสวยๆครับมาให้ดูกันทั้งสองสาวนะท่านผู้ชมวันนี้พวกเธอเจอทีมใหญ่หัวตารางคะแนนนะครับโอ้โหก็ต้องยอมรับนะว่าสภาพทีมเป็นรองท่านผู้ชมครับแต่เจอธนูคู่เข้าไปวันนี้ร่วงอีกแล้วครับท่านโอ้โหโอ้โหจะโหดไปไหนครับคิวของกาฟิลบ้างทีนี้จังหวะนี้แหละครับท่านผู้ชมครับหลอกให้มาเปี้ยงเขาให้ครับร่วงเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตบยังไงให้เหมือนเตะครับเนี่ยโอ้โหมันเป็นอุบัติเหตุนะครับเธอก็เข้าไปขอโทษแล้วสำหรับกาฟิลอัมพานะครับตบหนักมากครับโหดไม่ใช่เล่นเลยครับสองสาวของเราท่านผู้ชมครับสองนัดซ้อนไปดูช็อตสวยๆของพวกเธอกัน ลอยตัวมาแล้วเปี้ยงเขาให้ครับท่านผู้ชมครับดูความหนักหน่วงครับ ดูจากภาพช้าตรงนี้ฮะหัวเสามาแล้วครับโอ้โห เป็นภาพที่คุ้นตากันดีครับสำหรับนักตบสาวไทยของเรามาดูอีกหนึ่งจังหวะเปี้ยงจังหวะนี้ไม่ตายครับคู่แข่งยกบอลมาหัวเสาเอาคืนบ้างจังหวะนี้ยกขึ้นมาครับเซตมาข้างหลังแล้วโอ้ยยุ้มใส่จังหวะนี้ดันได้แต้มไปครับกับช็อตนี้ของกาฟิลอัมพาครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะมือหนักมากท่านผู้ชมครับ คิดถึงพี่ออนอุมาเลยนะอ่ะมาดูอีกหนึ่งช็อตครับสามเมตรจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับดูภาพช้าครับโอ้โหจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งของกาฟิล อีกช็อตหนึ่งครับ ไอมี่บรรจงตั้งขึ้นไปหัวเสาแล้วตบโอ้โหประคองไปก่อนนะครับจังหวะนี้คู่แข่งเอาคืนบ้างดันไปข้างหลังกาฟิลโฉบมาได้จังหวะนี้ เป็นคิวของไอมี่บ้างท่านผู้ชมครับ ไอมี่จัดให้แล้วครับดูครับสองสาวเราผัดกันทำแต้มฮะ อืมนี่นะครับไอมี่ครับพิญญดาดูลูกเสิร์ฟของเธอนะครับโอ้โหนี่ภาพช้านะครับลูกเสิร์ฟของพิญญดาครับถือว่าหนักหน่วงมากได้คะแนนไปนะครับ อืมสองสาวอยู่ยี่สิบปีทีมชาติไทยของเราครับคู่แข่งเสิร์ฟไปครับรับได้ เซตไปที่หัวเสาอีกครั้งจังหวะนี้ซัดเปี้ยงเขาให้ยังไม่ตาย ผู้แข่งเอาคืนจังหวะนี้ดันกันทางเราได้ครับท่านผู้ชมครับเป็นแต้มของเรามาดูอีกหนึ่งจังหวะมาอีกแล้วกาฟิลโอ้โห ไม่ทะลุบล็อกครับแต่ออกฮะมันติดบล็อกออกครับมันรุนแรงมากครับ ช็อตนี้เอาอีกครั้งครับกาฟิลครับโอ้โหดูภาพช้านะครับเธอเทขึ้นจังหวะนี้ นะครับลงตรงขาแล้วแหละนะครับท่านผู้ชมครับดูครับภาพช้าอีกช็อตหนึ่งอันนี้ของไอมี่ครับท่านผู้ชมครับผมเองนี่ตัดแทบไม่ทันเอานะฮะคู่แข่งยกขึ้นตบจังหวะนี้เบาไปเอาเข้าทางแล้วจังหวะนี้ถอยมาตบเข้าไปหืมไม่ดีครับ เอาคู่แข่งสามเมตรบ้างประคองเข้าไว้ครับเอาไอมี่บอกถอยถอยหัวเสาขอให้กาฟิลโอ้ยังไม่ตายกาฟิลบอกขออีกหนึ่งรอบเปี้ยงก็ให้ยังไม่ตายอีกครับคู่แข่งยกมาฝั่งนี้เปลี่ยนทางบ้างตบออกไปครับเราได้แต้มมาดูอีกหนึ่งครั้งโอ้โหกาฟิลเล่นเอาวิ่งกันโอลหม่านเหมือนกันครับทีมใหญ่ๆอย่างนี้แล้วยังไม่ตายนะครับเอาทีนี้โอ้ยสุดท้ายแล้วแก้ไปก่อนโอ้โหสุดท้ายกลายเป็นดีซะงั้นนะครับท่านผู้ชมครับแม่ลูกแก้ของกาฟิลแม่ดูจังหวะนี้ท่านผู้ชมครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งจังหวะครับคู่แข่งเสิร์ฟมากาฟิลรับไว้ได้ครับแล้วทีนี้ไปที่หัวเสาตบเนี่ยเธอตบเบามากนะนะครับสำหรับเบอร์ห้านะเอาแล้วทีนี้เองเนี่ยยังไม่ไปไหนนะติดบล็อกอยู่อุ้ยกาฟิลจังหวะนี้บล็อกคนเดียวเอาอยู่เลยครับ ดูจังหวะนี้โอ้โหจังหวะที่สอง <laughs> แถวบ้านเรียกหยุมไซครับท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้ขยมไซเลยครับจังหวะนี้ครับดูฮะ ดูครับโอ้โห หยุมไซเลยพี่น้องเอ้ามาดูอีกหนึ่งจังหวะครับคู่แข่งตบยังไม่ตายกาฟิลเซตขึ้นมาไหลมาที่หัวเสาจังหวะนี้หยอดครับของไอมี่อะไรโอ้โห น้ำหนักสุดยอดมากครับไอมี่พิยดา โอ้โหดูภาพช้าครับเธอหยอดจังหวะนี้อือหืออืมนึกว่าอีกัวนูเอ้าจังหวะนี้เสิร์ฟดีอีกแล้วครับของกาฟิลครับ ถือว่าโดดเด่นมากนะครับกาฟิลในเกมนี้ครับเสิร์ฟ ace ได้อยู่หลายครั้งเลยนะครับ มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับคู่แข่งเสิร์ฟไปรับได้ครับสำหรับไอมี่แต่ต้องแก้หน่อยนิดนึงนะครับไอมี่แก้ไปคู่แข่งเองก็พยายามที่จะเอาแต้มคืนหัวเสาจังหวะนี้ติดบล็อก หมายเลขสี่ขุดขึ้นมาครับโอ้กาฟิลตั้งให้อย่างนี้เปี้ยงก็ให้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไอมี่พิญญดาเอาอีกแล้วครับหัวเสาครับจังหวะนี้หึทะลุเบาะไปเลยครับท่านผู้ชมครับแม่ดูอีกหนึ่งช็อตครับ โอ้กาฟิลแก้ได้แล้วทีนี้ไอมี่อีกแล้วครับโอ้โหสองสาววันนี้ต่างก็ผ่านการทำแต้มได้อย่างหนักหน่วงนะครับ ขึ้นทีมีสะเทือนนะดูครับแต่ละดอกนี่ตบหนีบล็อกจังหวะนี้โอ้โหคู่แข่งต้องมองตามมาดูอีกหนึ่งช็อตครับไอมี่ยกให้กาฟิลบ้างท่านผู้ชมครับสองสาวครับต้องพึ่งกันเองแล้วตอนนี้นะฮะโอ้โหท่านผู้ชม ดูภาพช้าจังหวะนี้ครับดูเธอลอยตัวขึ้นครับกาฟิล หนักหน่วงจริงๆแม่คุณ แต่ถึงอย่างไรแล้วนี่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งครับของทีมหัวตารางคะแนนไม่ได้ท่านผู้ชมครับแพ้ไปด้วยสามต่อหนึ่งเซตท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องยอมรับว่าสองสาวแบกทีมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวทำคะแนนเนี่ยสองสาวช่วยกันหนักหนักหน่วงมากนะครับเพราะไม่มีทั้งตัวเซตนะครับตัวขุดดีๆแล้วก็ตัวบล็อกดีๆนี่แทบไม่มีเลยนะครับเจอกับทีมใหญ่ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมให้กำลังใจพวกเธอกันต่อไป ดูเรื่องราวต่อมาครับหันไปดูพี่ๆที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะเป็นข่าวคราวเพิ่มเติมในทางฝากฝั่งของลีกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับทัพวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานี่ก็ยังคงโดดเด่นแล้วก็ได้เป็นตัวหลักกันอย่างต่อเนื่องทั้งสี่สาวไม่ว่าจะเป็นน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขน้องบีมพิมพิชยาน้องโมเมธนัชชานะครับโดยเฉพาะคนท้ายเนี่ยฮะน้องโมเมก็เพิ่งคว้า เอ็ม วี พี ไปไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่เป็นนักตบสาวไทยที่ได้รับรางวัลนี้ต่อจากพี่ๆท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขหรือออนอูมาที่เคยมาได้ เอ็ม วี พี ในลีกของญี่ปุ่นนะครับสาวไทยของเราก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่องเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกสำหรับวงการวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมล่าสุดนะครับสื่อใหญ่ระดับโลกนะครับอย่าง Volleyball World ก็เพิ่งออกมาพูดถึงสาวไทยของเราอีกครั้งก็ถือว่าปล่อยกันมาออกเป็นซีรีส์เลยท่านผู้ชมครับ ติดกันงอมแงมครับสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยที่ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกนั้นติดตามพวกเธอนะครับในเพจระดับโลกอย่าง Volleyball World เป็นเพจของ เอฟ ไอ บี บี ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยออกมาบอกกล่าวแล้วนะว่าเหลืออีกเพียงหนึ่งตอนแต่เพียงเท่านั้นเราอยากจะขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบสอง เราหวังว่าคุณจะสนุกกับ สี่ ตอนแรกของซีรีส์พิเศษนี้นะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับเออขนาดแชมป์โลกยังไม่ได้ทำให้ถึงขนาดนี้ลูกรัก เอฟ ไอ บี บี ท่านผู้ชมครับ ทัพวอลเลย์บอลสาวไทยของเราจัดซีรีส์ให้สี่ตอนแล้วนะครับคือตอนแรกปล่อยตั้งแต่เดือนตุลานะฮะทยอยปล่อยมาเรื่อยๆเหลือตอนสุดท้ายท่านผู้ชมครับอย่าลืมเข้าไปดูในเพจของ Volleyball World ผ่านทาง วี บี ที วี นะครับท่านผู้ชมครับใครที่ยังไม่ได้รับชมไปรับชมกันได้ เอฟ ไอ บี บี ไม่ได้จ้างผมมาพูดนะครับแต่ก็อยากจะทำคลิปขอบคุณแหละนะครับสำหรับเพจใหญ่ของโลกนะฮะที่โปรโมทสาวไทยของเราอย่างต่อเนื่องแล้วก็โอ้โหเป็นเพจที่น่ารักจริงๆนะฮะสำหรับ Volleyball World อีกเรื่องราวหนึ่งที่จะต้องติดตามกันก็คือทัพวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับอย่างกัปตันผู้ท่านผู้ชมนะเธอก็ได้หมดสัญญากับลีกของอินโดแล้วแฟนวอลเลย์บอลไทยต่างก็ลุ้นแหละนะครับว่าจะโกอินเตอร์ไปลีกของยุโรปหรือว่าลีกของเอเชียท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้นะฮะหลายคนก็ลุ้นๆอยู่นะล่าสุดนี่ซ้อมบินอยู่ <laughs> เออซ้อมบินอยู่นะฮะเออแล้วก็โอ้โหการฝึกซ้อมของพรพันธ์ก็ต้องยอมรับนะว่าเธอก็เป็นมือเซตระดับโลกไปแล้วนะครับซ้อมเซตมือเดียวท่านผู้ชมครับอืมทึ่งกันไปนะฮะสำหรับความสามารถความชำนาญของเธอนะพรพันธ์เกิดปราดนะครับติดตามให้กำลังใจเธอด้วยท่านผู้ชมครับอ้าวไปดู skill ความน่าเหลือเชื่อนะครับของนักวอลเลย์บอลสาวระดับโลกอย่างกราบี้เอราไม่ได้มีดีแต่การตบแต่เพียงเท่านั้นนะครับแต่ยังมีดีในเรื่องของการโชว์สเต็ปเท้าด้วยท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวไปดูกัน กาบี้เอราครับกัปตันทีมของวากิสแบงค์ท่านผู้ชมครับนี่ฮะโอ้โหเลือดบราซิลมันแรงท่านผู้ชมครับ เออนักฟุตบอลเออดูไว้ฮะ โอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับสาวคนนี้ฮะอือหือสเต็ปเท้านะครับ ดูฮะ เป็นนักวอลเลย์บอลนะครับไม่ใช่นักฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมครับ สเต็ปเหลือร้าย อืมเนี่ยฮะโชว์ออกทีวีเลยท่านผู้ชมเดาะโชว์เลย